ขยี้อนิเมะขอเสนอ สัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคปัจฉิมบทสงครามสามจักรวรรดิตอนที่10และเห็นเสี่ยวเหยียนตกเป็นรองในเวลาอันสั้น ทุกคนบนป้อมกำแพงต่างหัวใจบีบเก่ง การสับประยุทธ์ของเหมยตูซ่า เยี่ยหรวนเทียนเข้าสู่ช่วงทะลุจุดเดือด หากเสี่ยวเหยียนสกัดสามผู้เฒ่ามู่หรันไม่อยู่ ผลลัพธ์ท้ายสุด เกรงว่าจะเลวร้ายอย่างคาดไม่ถึง วางใจเถิดไม่น่ามีปัญหาอะไร เจ้าหนุ่มนั่นยังมีไพ่ตายอีกหลายใบไม่ได้งัดออกมา พวกเจียสิงเทียนได้ฟังอย่างนั้นก็พยักหน้า เนื่องจากพวกเขารู้จักพลังที่แท้จริงของเสี่ยวเหยียนเป็นอย่างดี เสี่ยวเหยียนยังไม่ได้ใช้บัวเพลิงที่มีความพิสดารพันลึกดอกนั้น เมื่อไรที่เสี่ยวเหยียนใช้ ต่อให้จะเป็นระดับบรรพบุรุษก็ยังต้องพ่ายแพ้ ตัวอย่างเช่นหยุนซานในปีนั้นที่เจอกับบัวเพลิงเข้าไปยังไม่สามารถต่อสู้ได้อีกแล้ว และถ้าเกิดเสี่ยวเหยียนใช้บัวเพลิงในสถานการณ์ตอนนี้ รับรองได้ว่าจะต้องมีผู้ที่บาดเจ็บหนักหนึ่งรายอย่างแน่นอน ในบรรดาคนเหล่านั้นมีเพียงเย่เหมยคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เชื่อว่าเสี่ยวเหยียนจะสามารถเอาชนะระดับบรรพบุรุษได้ เพราะนางรู้จักกับเสี่ยวเหยียนน้อยเกินไป จึงไม่รู้ว่าพลังที่แท้จริงของเสี่ยวเหยียนคืออะไร และทักษะยุทธที่เขามีอะไรบ้าง นางเห็นเพียงแค่ว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนตกเป็นรอง โอกาสที่เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสมีมาก เจ้าหมอนี่อวดเก่งเกินไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เย่เหมยกำลังคิดอยู่ หลายคนนั้นพูดคุยกันไม่กี่ประโยค สุดท้ายก็หันมาดูการต่อสู้ที่เป็นตัวกำหนดว่าจักรวรรดิเจียนมาจะรอดหรือจะร่วง เสี่ยวเหยียนคุ้นคิดอยู่ว่าการต่อสู้หลายยกที่ผ่านมานี้ ตัวเขาสามารถจับทิศทางได้บางอย่างเกี่ยวกับเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬ นั่นก็คือทุกการต่อสู้จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่บุกเข้ามาโจมตีเขา และหนึ่งคนนั้นพละกำลังจะพุ่งสูงขึ้นจนถึงระดับบรรพบุรุษ หรือว่าเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬจะเป็นเคล็ดวิชาที่ใช้การรวมพลังของทั้งสามคนเอาไว้ยังคนคนเดียว และคนผู้นั้นจะมีระดับพลังถึงบรรพบุรุษ แต่หลังจากนั้นคนที่เหลือระดับพลังจะลดฮวบลงไป เนื่องจากมอบพละกำลังทั้งหมดให้กับอีกคนหนึ่งไปแล้ว เคล็ดวิชานี้คือการส่งต่อพลังอีกสองคนไปยังคนที่สามชั่วคราว และพลังของคนที่สามจะบรรลุถึงระดับบรรพบุรุษ และถ้าเกิดเขาสามารถรอดพ้นจากการโจมตีจากคนแรกได้ เขาจะมีโอกาสโจมตีสองคนที่เหลือที่พละกำลังลดฮวบลง เมื่อเป็นแบบนั้นเคล็ดวิชาไตรอสูรทมิฬจะเปิดช่องโหว่ใหญ่โตขึ้นมาทำให้เขาสามารถโจมตีในช่วงเวลานั้นได้ หลังจากเสี่ยวเหยียนสามารถหยุดการโจมตีของ สามผู้เฒ่ามู่หลันเอาไว้ได้แต่สามผู้เฒ่ามู่หลันกลับไม่ปล่อยให้เสี่ยวเหยียนได้มีโอกาสพักหายใจมากนักผู้อาวุโสหัวเสือเตรียมตัวพุ่งเข้าโจมตีเสี่ยวเหยียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำให้เสี่ยวเหยียนไม่มีเวลาได้ตั้งตัว ผู้อาวุโสหัวเสือทำการผนึกปราณยุทธไปที่กรงเล็บหลังจากนั้นใช้กรงเล็บโจมตีไปที่เสี่ยวเหยียนอย่างรุนแรง เจ้าเด็กน้อยรับความตายเสียเถิดผู้อาวุโสหัวเสือตวาดลั่นหลังจากนั้นไปปรากฏต่อหน้าเสี่ยวเหยียนอย่างพิสดารกรงเล็บที่อาบไปด้วยปานยุทธสีโลหิต ตะปบไปที่ลำคอของเสี่ยวเหยียนถ้าท่านี้บรรลุผลโอกาสที่เสี่ยวเหยียนจะตายก็จะมีสูงมากต่อให้เขาจะมีเพลิงหฤทัยบัวแก้วคุ้มกายก็ตามเสี่ยวเหยียนพอเห็นกรงเล็บดังกล่าวเขารีบใช้ 3,000 อสนีบาตในการหลบท่าโจมตีนั้นเพียงขยับตัวเล็กน้อยเท่านั้นกรงเล็บของผู้เฒ่าหัวเสือทำการตะปบไปที่ลำคอของเสี่ยวเหยียนในขณะนั้นเองมีความตกตะลึงเกิดขึ้นทั่วกำแพงแต่สิ่งที่เกิดหลังจากนั้นทำให้พวกเขาตกตะลึงมากกว่าหลังจากตะปบถูกลำคอกับทะลุผ่านไปอย่างง่ายดายเหมือนกับไม่มีตัวตนนี่มันเงาซ้อน หลังจากกรงเล็บทะลุผ่านเงามายาผู้อาวุโสหัวเสือกับอุทานออกมาด้วยความตกใจหลังจากนั้นทำการหมุนตัวเตะกลับหลังไปหนึ่งทีเกิดเสียงดังเปี้ยงเหมือนกับว่ากระทบกับอะไรบางอย่าง เงาดำสายหนึ่งที่ถูกพลังแก่งกล้าสายนี้เตะกระเด็นออกไปในบันดลในจังหวะที่ผู้อาวุโสหัวเสือเตะเสี่ยวเหยียนกระเด็นออกไปเขากลับได้พบใบหน้าที่มีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์หลังจากนั้นเขาก็ฉงนใจขึ้นมาเล็กน้อยว่าทิศทางที่เสี่ยวเหยียนถูกเตะออกไปนั้นเป็นตำแหน่งของผู้อาวุโสหัวสิงแปลว่าเจ้าเด็กนี่ต้องคิดอะไรอยู่แน่นอนชั่วแวบเดียวเท่านั้นเสี่ยวเหยียนใช้พลังเตะของผู้อาวุโสหัวเสือในการส่งตัวเองไปหาผู้อาวุโสหัวสิงหลังจากนั้นทำการหุบกำปั้นแล้วก็ชกออกไปเต็มแรงแปดสุดยอดพิฆาตหลังจากเสียงตวาดเสี่ยวเหยียนชกไปที่หัวใจของผู้อาวุโสหัวสิงอย่างเต็มแรงแต่ในจังหวะนั้นระดับพละกำลังของผู้อาวุโสหัวสิงอยู่ดีๆก็บรรลุถึงระดับบรรพบุรุษทำให้เสี่ยวเหยียนหน้าเปลี่ยนสีโดยทันที กำปั้นที่พกพละกำลังสุดแกร่งโจมตีไปที่อกของผู้อาวุโสหัวสิงอย่างเต็มแรงทำให้เกิดรอยเว้าอย่างมหัศจรรย์ขึ้นมา หลังจากนั้นผู้อาวุโสหัวสิงจ้องมองดูเสี่ยวเหยียนที่ชกมาที่อกของตนเองเขาทำการเรียกพละกำลังจากในกายพรั่งพรูออกมาแล้วทะลักออกมาทางอกที่เว้าพละกำลังที่ทะลักออกมานั้นถึงขนาดทำให้แขนเสื้อของเสี่ยวเหยียนเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ในขณะที่เสี่ยวเหยียนถูกซัดกระเด็นเหล่าบรรดาคนที่อยู่บนกำแพงหน้าตาเริ่มถอดสีเพราะเนื่องจากว่าเสี่ยวเหยียนเหมือนกับจะเป็นรองสามผู้เฒ่ามู่หลันส่วนฝั่งของกองทัพสามพันธมิตรชัยโยโห่ร้องเหมือนกับตนเองได้ชัยชนะมาแล้วหลังจากเสี่ยวเหยียนสามารถทรงตัวได้ตัวเขาก็คุ้นคิดว่าเคล็ดวิชาไตรอสูรขมิน ผิดคาดจากที่เขาคำนวณเอาไว้เด็กน้อยดูเหมือนเจ้าจะมองออกบางอย่างสามคนเขาปิดล้อมเสี่ยวเหยียนอีกครั้งหนึ่งผู้อาวุโสที่ยืนอยู่ตรงกลางกลับพูดขึ้นมาเขาสามารถดูออกได้ว่าเสี่ยวเหยียนใช้พละกำลังของเขาในการส่งตัวเองไปยังสองคนที่เหลือ เขาต้องรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้เสี่ยวเหยียนอาจจะจับทิกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเคล็ดไตรอสูรทมิฬได้อย่างเช่นเคล็ดวิชานี้มอบพละกำลังให้กับคนผู้เดียวในแต่ละครั้งไตรอสูรทมิฬเป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาชั้นสูงของหุบเขามู่หลัน หากถูกคลี่คลายโดยง่ายป่านนั้นยังมีคุณค่าความหมายอันใดแม้กล่าวว่าเคล็ดวิชานี้มอบพลังฝีมือระดับบรรพบุรุษได้ครั้งละหนึ่งคนทว่าธาตุปานจิตของเราสามคนหลอมรวมเป็นหนึ่ง ขอเพียงคนใด จุดความคิดขึ้นเช่นนั้นพละกำลังของระดับบรรพบุรุษก็จะถ่ายทอดถึงในกายอีกคนในเวลาอันสั้น ระดับความเร็วของเจ้ายังห่างชั้นอีกไกลจากความเร็วในการส่งต่อพละกำลังของพวกเราสาเหตุที่พวกเขากล้าพูดแบบนี้เป็นเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่ความลับอะไรคนที่ต่อสู้กับพวกเขาไม่ช้าก็เร็วต้องรู้อยู่แล้วในเมื่อเป็นแบบนั้นเปิดเผยไปเลยก็สิ้นเรื่องเพื่อสยบขวัญคู่ต่อสู้เสี่ยวเหยียนขมวดคิ้วเล็กน้อยสามคนนี้ฝึกเคล็ดไตรอสูรทมิฬแบบแตกฉานแล้วเพียงใช้ความคิดก็สามารถส่งต่อพละกำลังให้กับอีกคนหนึ่งได้ถ้าเสี่ยวเหยียนไม่มีเคล็ดวิชาที่สามารถสยบพวกเขาได้ในเวลาอันเร็วก็ต้องเจอกับคู่แข่งกล้าระดับบรรพบุรุษตลอดเวลาที่เกิดการปะทะกันต่อให้เขาใช้ 3,000 อัศนีบาทก็ยังไม่สามารถลอดพ้นจากการตรวจจับของทั้ง3คนได้ในการจะรับมือกับเคล็ดไตรอสูรทมิฬนั้นช่างยากเย็นจริงๆสามเฒ่ามู่หลันพวกท่านกำลังทำอะไรอยู่เด็กน้อยระดับจักรพรรดิคนหนึ่งถึงกับเสียเวลามากป่านนี้ขณะที่เสี่ยวเหยียนกับสาวผู้เฒ่ามู่หลันกำลังยั่งเชิงกันอยู่นั้น กลับมีเสียงเกี้ยวกาดดังมาจากที่แห่งหนึ่งนั่นก็คือเยี่ยหลวนเทียนตอนนี้มือไม้ของเขาพัลวันไปหมดเนื่องจากถูกเหมยตูซ่าไล่ต้อนจนเกือบจะจนมุมแล้วโวยวายอะไรนักหนาเด็กน้อยนี่หาไม่ใช่ระดับจักรพรรดิทั่วไปพลังต่อต้านจัดว่าแก่งกล้าสุดยอดเลยทีเดียว ผู้อาวุโสหัวเสือพอได้ยินแบบนั้นก็โวยวายกลับไปหลังจากนั้นเขาหันไปมองอีกสองคนที่เหลือแล้วพูดขึ้นมาว่ารีบกำจัดโดยไวที่สุดพอทั้งสองคนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าและทำการเล้าพละกำลังที่อยู่ในกายออกมาอย่างเต็มที่ตอนนี้พละกำลังสุดแกร่งถาโถมขึ้นมาในกายของพวกเขา รับรู้ได้ถึงพละกำลังที่พุ่งสูงขึ้นของสามผู้เฒ่ามู่หลันเซียวเหยียนเองก็ใช้ 3,000 อัศนีบาทอย่างเต็มที่ตอนนี้พลังแห่ง 3,000 อัศนีบาทได้ปกคลุมไปทั่วร่างกายของเซียวเหยียนเอาไว้พร้อมต้านศึกทุกเมื่อหลังจากพลังงานสีเงินปกคลุมทั่วร่างกายดวงตาของเซียวเหยียนก็เปลี่ยนเป็นสีเงินอย่างพิสดาร 3,000 อัศนีบาท 3,000 อัศนีเซียวเหยียนประสานท่ามืออย่างพิสดารหลังจากนั้นมีเงาร่างแยกออกมาจากร่างของเขาอีกสองร่างนี่ก็คือการแยกร่างเงา 3,000 อัศนีนี่คือขั้นสุดยอดของ 3,000 อัศนีบาทหลังจากบรรลุถึงระดับจักรพรรดิเซียวเหยียนสามารถเข้าสู่เคล็ดวิชานี้ในขั้นสูงสุดได้แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เซียวเหยียนแสดงทักษะยุทธนี้ต่อหน้าคนอื่นในขั้นสุดยอดทันทีที่เงาแสงสีเงินสองสายปรากฏเซียวเหยียนสามคนแยกย้ายกันโถมป้าถึงตำแหน่งยืนของสามผู้เฒ่ามู่หลันในบันดล และเห็นเงาแสงสามสายที่จำแนกไม่ออกว่าสายใดคือร่างตนสายใดคือเงาซ้อนสีหน้าสามเฒ่ามู่หลันเปลี่ยนเป็นปั้นยากขึ้นมาแล้วโอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ